Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
เขียนนกออก
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Oscar. Happy birthday, Oscar. Happy birthday, Oscar. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Oscar. สุขสันต์วันเกิดนะคะ อธิษฐานเร็ว
สุขสันต์วันเกิดออสการ์เด็กโซนเด็กอ้วน
Happy birthday Oscar.
ต่อเร็ว
หมดไหมอ่ะเป่าเค้กเลย เย้
อีกรอบไหมอีกรอบไหม
โอ้ยไป
ไปไปเช็ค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 
เดี๋ยวระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดมือถือเปิดมือถือเปิดมือถืออ่ะจุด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 รอบจุดรอบเดี๋ยวจุดรอบหนึ่งจุดรอบหนึ่ง
เอ้าจะจุดไหมน่ะ
จุดไหม
ไม่เป็นไร
โอเค
เดี๋ยวเรา
เอาเอาเทียน
หัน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 
อ่ะเจ้าของวันเกิด เอาเทียนเอากันดิเอาเทียน
แม่
เอามาใส่นี่
อ่ะนกไปไหนละนกของเราไปไหนละ
สุขสันต์วันเกิดนะครับเทวดาน้อยของแม่
เค้กอะไรมาเนี่ย
เอ้าอัดคลิปเหรอ
ทำไมอ่ะ
ทุเรศมาก
เห็นแต่ข้างหลังไม่เป็นหรอก
แล้วก็ไม่บอกสักค
มีคนไม่รู้หนึ่งคนอ่ะเชิญแล้วนกไปไหน
อันหลง
อาหลง Happy birthday อาหลงอาหลง Happy birthday นะจ๊ะ
มากลางยังไงอะ
อาหลง Happy birthday นะจ๊ะ
ำโอเคดีแล้ว
อย่างนี้เอียงเอียงอย่างนี้เลยเอออย่าให้มันโดนไอ้นั่นสิกดกดตรงไปตกกดปลายตรงไปก่อน กดปลายลงไปอย่างนี้ เออไปอย่างนี้อืมอืม
อื
อืมอ่ะ
อ่ะอันนี้ให้แม่ อันนี้ให้หนูจบ
อ้าว
เอาป๊าป๊าบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดอย่างนี้เอาตัดอย่างนี้เอาอย่างนี้
เป็นไส้ช็อกโกแลตจริงหรือเปล่าดูสิ
ว้าวตัดแล้วนี่
อุ้ยตกใจหมด
อื อ
อันนี้ของหนูอันนี้ของแม่
ตกใจนกหมด
อันนี้ของพ่อ
จ้า
อันนี้ของวีเอ้ย แม่
เดี๋ยวนะ
แม่รู้เปล่าหนูไม่เชื่อเลยนะที่แม่
ครับ
อืม
บอกว่าแม่จะไม่เนี้ยแม่ไม่มีจังอะไรเนี้ย
โอ้
เพราะอะไรรู้ไหมแม่
อืม
เห็นเค้กในตู้เย็น
อ่ะเห็นได้ไง
เห็นได้ไงมูวี่บอกว่าซ่อนอย่างดีเลย
ก็เปิดไปนี่แบบแบบเอ้าเห็นในกล่องว่ากล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ
เห็นตอนไหนอ่ะ
อ๋อเห็นนานแล้วเว้ย
เอ้า เห็นนานแล้วเหรอ
เออ
แล้วก็รู้แล้วด้วยเพราะว่าพ่อเอากล้องขึ้นมาบนบน
เอาอยากกินเร็ว
เอาเอานี่ให้ป๊าป๊ากันดิ
กินเลยกินเลย
อ่า
สุขสันต์วันเกิดครั
ครับพี่เบิร์ดเลยครับ
บ
ดูสิ
อันนี้ฝากให้พี่มูวี่
อาก้าเหรอบอกว่าอยากกินด้วยเหรอ
อันนี้หนูเหรอ
เนี่ยอ่ะฝากให้พี่มูวี่ เนี่ยใส่จาน โอ้อร่อยว่ะ
อื
จริงเหรอ
ม
พี่มูวี่
ขอบคุณจ้า
แล้วอันไหนของหนูอ่ะ จานหนูไม่มีด้วยโอ้โห
นี่ไง
เอาจานไปเลยเลย
จานเจ้าของวันเกิดใส่เทียนเต็มที่เลย กินเทียนเลย โอ้โห
ไม่เป็นไรลูก
แม่
ไม่เป็นไรอ่ะ อร่อยอะมูวี่
เหรอ
อืม
อืมอร่อยเหรอ กินสิมันเป็นยังไงมันเป็นช็อกโกแลตเปล่า
อร่อยจริงด้วยเยลลี่เนี่ยอร่อยมากเลย
ไหน ไปช้อนกินเลยลูก
อืม
อันนี้ไม่ได้เอาใจเจ้าของวันเกิด <laughs> เอาใจพี่สาวเขา
อืมโค้ก
อาจจะเจ้าของวันเกิดกินกินพวกหน่อย
มันไม่อันนี้ขนาดนั้นหนูว่า
อุ้ยเฮียตูดเย็น
มันไม่นัวขนาด
มันไม่อะไรลูก
มันไม่นี่ขนาดนั้นมันไม่แบบ
วีบอกเก็บไว้อย่างดีใช่
แกะแล้วก็ไปได้
มูวี่ถ่ายภาพนิ่งยัง
ไหมพี่
ก็จะไปดูไอเอส
ส่งให้แม่หน่อย
แอนด์ พี มันไม่มีมันปิดก่อน
ถ้า เอส แอนด์ พีอร่อยอยู่แล้ว
อุ้ย ตายแล้วตูดฉัน
แม่
ครับผม อุ้ย ใครอยู่ข้างล่างก็ ไปปริดด้วยนะ จ๊ะ
ดูความ
เฮ้ยโอ้ยตายละ
ดูความดุของเขา
ยุงกัด นั่งรอเวลายุงกัดเต็มขาเลย
ดูความดุ ดูความดุของเขา
แม่
ครับ
แม่รู้เปล่า
อ๋อความดุ
ถ้าเกิด หนูอ่ะถ้าเกิดหนูไม่รู้จริงๆอ่ะหนูอ่ะเห็นน่ะตอนที่ไปซื้อเค้กกันอ่ะ
ความดุ อืม อืม
เห็นร้านเห็นร้านเค้กเค้กเค้กอยู่ต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะ
เป็นร้านเค้กใช่ไหม
ทำไม ถ้าเกิดหนูไม่รู้นะหนูก็คง
โอ้ทำไมมันเป็น แม่สะบัดแล้วนะเนี่ย
ฝุ่นเหรอ
ทำไมเหมือนมีทราย
อันนี้ก้อนอะไรอ่ะแม่
ฮะ
นี่ก้อนอะไร
ตรงไหนลูก อ๋ออะไรก็ไม่รู้ เอ๊ะทำไมมันมีทราย